ช่วงแฟรนไชส์ขายดีสนับสนุนโดยโนมิชา แฟรนไชส์ชานมไข่มุกน้องใหม่จากเมืองขอนแก่น อร่อยโดนใจใหม่สดทุกวัน ราคาหลักสิบคุณภาพหลักร้อย เข้าถึงง่าย ราคาสบายกระเป๋า ค่าแฟรนไชส์เริ่มต้น 59,999 บาท ถูกและดีต้องโนมิชา สนใจโทร 084-021-3333 และ 084-026-2222 Inside Texas Chicken Texas Chicken หนึ่งในแบรนด์ไก่ทอดเก่าแก่ชื่อดังที่เปิดตัวมากกว่า 68 ปี จากประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งในขณะนี้มีสาขามากกว่า 1,600 สาขาทั่วโลก ขณะที่ในเมืองไทยเปิดสาขาแล้วกว่า 77 สาขา ส่วนใหญ่จะอยู่ในปั๊มน้ำมันปตท.เรื่องราวของ Texas Chicken ที่เป็นคู่แข่งของ KFC ในเมืองไทยเป็นอย่างไร วันนี้เว็บไซต์ thaifranchisecenter จะมานำเสนอให้ทราบกันค่ะ จุดเริ่มต้น Texas Chicken แบรนด์ไก่ทอด Texas Chicken เดิมชื่อว่า Church Chicken เป็นการตั้งชื่อตามเจ้าของร้าน จอร์จ W. Church Senior กำเนิดขึ้นเมื่อวันที่ 17 เมษายน ปี 1952 ในเมืองซันอันโตนิโอ รัฐเท็กซัส ซึ่งเป็นปีที่ไก่ทอด KFC เปิดขายแฟรนไชส์พอดี แต่ในเวลาต่อมานั้น ร้านไก่ทอด Church Chicken ได้ถูกขายให้กับกลุ่ม AFC Church Chicken และบริษัทนี้ก็ขาย Church Chicken ต่ออีกครั้งให้กับบริษัทอาคาพิตาซึ่งเป็นบริษัท Venture Capital อิสลาม จากจุดนี้เองทำให้เมนูของ Church Chicken ถูกเปลี่ยนเป็นฮาลาลด้วยเช่นกัน ขยายฐานลูกค้ามุสลิมเพิ่มขึ้นอีก ต่อจากนั้น Church Chicken ก็ถูกขายอีกครั้งให้กับบริษัท Private Equity Firm ที่ชื่อว่า Friedman Fletcher and Lowe ซึ่งในตอนนั้นว่ากันว่า Church Chicken ทำรายได้รวมได้มากถึง 786 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือ 24,700 ล้านบาท เมื่อคิดเป็นเงินไทย สำหรับประเทศนอกแถบอเมริกาเหนือ จะเรียกว่าร้านไก่ทอด Church Chicken ว่า Texas Chicken เหมือนกันกับประเทศในเอเชีย และมีการขยายการเติบโตด้วยแฟรนไชส์อย่างเงียบๆ แต่แฝงด้วยความน่ากลัว เติบโตแบบเงียบๆ แต่น่ากลัว สำหรับในประเทศไทย Texas Chicken เพิ่งเข้ามาเยือนในปี 2558 โดยเจ้าใหญ่ทุนหนาอย่างบริษัทปตท.น้ำมัน และการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ OR ในเครือปตท.และข้อมูลปี 2560 Texas Chicken มีสาขาในไทย 11 แห่ง ซึ่งสามารถทำรายได้ให้กับปตท.ในเวลานั้นได้มากถึง 2,500,000 บาทต่อเดือนในบางสาขาตามรายงานข้อมูลในปี 2562 แบรนด์ไก่ทอด Texas Chicken มีสาขาจำนวน 45 สาขาทั่วประเทศ ทั้งในปั๊มน้ำมันปตท.และนอกปั๊ม เป็นการเติบโตอย่างเงียบๆ ปัจจุบันขยายสาขาไปแล้วกว่า 77 สาขาทั่วประเทศ โดยมีเป้าหมายเปิดสาขาเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง โดยมีทำเลในสถานีบริการน้ำมันปตท.มากกว่า 1,800 แห่งทั่วประเทศ เมนูโดดเด่นฉีกความแตกต่าง ความโดดเด่นของ Texas Chicken ได้แก่ เมนูอาหารต่างๆ ที่ขึ้นชื่อเรื่องความอร่อยอย่างไก่ทอดอันเลื่องลือ ที่นำไก่ชิ้นใหญ่ไปทอดจนหอมกรอบ แต่ว่าเนื้อยังคงความฉ่ำของไก่เอาไว้ อันเป็นสูตรลับเฉพาะที่ Texas Chicken ที่สำคัญ Texas Chicken ยังมีอีกหนึ่งเคล็ดลับคือการแบ่งไก่1ตัวออกเป็น 8 ชิ้นเท่านั้น ก็เพื่อที่จะให้ได้ไก่ทอดชิ้นใหญ่ได้คุณภาพ นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งเมนูที่เป็นเอกลักษณ์ของ Texas Chicken นั่นคือ Honey Butter Biscuit รสอร่อยกลมกล่อม พร้อมยังมีอีกหลากหลายเมนูที่ยกขบวนความอร่อยมาให้ทุกท่านได้ลิ้มลองกัน Texas Chicken ยังเดินกลยุทธ์สร้างความต่าง รวมถึงปั้นแบรนด์ให้แข็งแกร่ง หลายๆแคมเปญที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่า Texas Chicken เลือกที่จะเน้นใช้ความสนุกสนานเพื่อให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายอย่างกลุ่มวัยรุ่น กลุ่มเพื่อนที่นิยมปาร์ตี้มารับประทานไก่ทอดแบบยกแก๊ง เห็นได้จากแคมเปญหนังโฆษณาในช่วงหลายปีที่ผ่านมา กดใส่ไก่สด ซึ่งเป็นการผวนคำที่ยังคงคอนเซปต์ไม่ทิ้งความฮา แต่ในระยะหลัง Texas Chicken เลือกที่จะตอกย้ำจุดแข็งของแบรนด์ อย่างการเลือกใช้เฉพาะไก่สดในการนำมาเป็นวัตถุดิบ เพื่อสะท้อนให้เห็นถึงความใส่ใจเรื่องความสด ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของความอร่อยไก่ทอดทุกชิ้นนั่นเอง Texas Chicken ตามรอยร้านกาแฟอเมซอน Texas Chicken แม้จะเป็นร้านไก่ทอดที่ใหญ่เป็นอันดับ 4 ของโลก รองจาก KFC Chick-fil-A และ Popeye แต่ที่น่าสนใจมากกว่าว่า OR มองเห็นอะไรใน Texas Chicken ทั้งที่ยังมีแบรนด์ไก่ทอดอื่นๆในโลกนี้ที่น่าสนใจไม่แพ้กัน ถึงแม้ว่า Texas Chicken ในต่างประเทศจะไม่ได้รับความนิยมมากนัก แต่ในเรื่องของธุรกิจแฟรนไชส์นั้น คงไม่ได้ตัดสินแค่จากบริษัทแม่แฟรนไชส์เพียงอย่างเดียว สิ่งสำคัญของความสำเร็จก็คือการบริหารจัดการของผู้ซื้อแฟรนไชส์ในแต่ละประเทศ ที่ผ่านมาก็มีหลายแฟรนไชส์ไม่ประสบความสำเร็จในประเทศของตัวเอง แต่มาประสบความสำเร็จในประเทศผู้ซื้อแฟรนไชส์ โดยมีปัจจัยหลักอยู่ที่การบริหารธุรกิจให้ตอบโจทย์ผู้บริโภคในประเทศนั้นให้มากที่สุด หากถามว่า Texas Chicken จะตอบโจทย์ผู้บริโภคคนไทยได้หรือไม่ เราคงต้องหันไปดูแฟรนไชส์ร้านกาแฟอเมซอน เมื่อ OR ขยายร้านอเมซอนได้กว่า 3,440 สาขาทั้งในและต่างประเทศ ขายได้ปีละ 270 ล้านแก้ว สำหรับ Texas Chicken เราก็คงได้เห็นก้าวเดินอย่างเงียบๆ ตามรอยอเมซอน
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube thaifranchisecenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ